เราจะมาทำแกงคั่วหอยเชอรี่วันนี้ มาดูกัน ว่าเป็นยังไง นะ อันนี้ภาพป้าวันปั่นเองเลยนี่พริกแกงคั่วนี่ ปั่น ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
อะไรจะมาสั่งซื้อของอีกเรื่องอะไรอ๋อทำกับข้าว
กับข้าวแกงคั่วหอย ใส่2 ช้อน3 ช้อนแล้วกินเผ็ดใส่อีก
ยกกินข้าวยัง เดี๋ยวเจ๊ประวันผัดผงกะหรี่กินกันดีกว่า
เดี๋ยวก็วันทำแกงคั่วก่อน
เอาเลยเอาเลยทำกินดีกว่าเดี๋ยวให้
ผัดผงกะหรี่อะไรพี่หน่อย
เนื้ออะไรก็ได้จะหมึกจะกุ้งอะไร นี่เดี๋ยวโทร ของมันเหลือ
อันนี้หอยเรานะ หอยเชอรี่ เมื่อวานประวันกับเฮ็ดลาบมื้อนี้เฮ็ดแกงคั่ว แกงคั่วหอยเชอรี่ แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะซุปเข้าไป ดันเข้าไป ลองก่อน ปรุงเด้อ ปรุงไว้เป็นแนวแซ่บๆละหนึ่งน้ำปลา สองแป้งนัว สามน้ำตาล เคี่ยวให้มัน กะทิกล่องหนึ่ง ประวันแกง กระเทียม หอยเชอรี่เฮา บ่มลงไป ถ้ามีขี้เหล็กแกงใส่ขี้เหล็กโอ้ยคือสิแซ่บคักแซ่บแน่เลยพี่น้องเอ้ย แกงใส่ขี้เหล็ก บ่ได้ขี้เหล็กมาเดี๋ยว ประวันสิไปซื้อขี้เหล็กในตลาดแล้วมาแกงใส่ มื้อนี้เฮ็ดกินแบบคนไทยเด้อมื้อนี้เด้อ เมื่อวานเฮ็ดแบบอีสาน มื้อนี้เฮ็ดกินแบบคนไทย เว้าไปนำ น้ำลายก็ไหลออกไปนำได๋ คันเฮ็ดกับข้าวยามใดก็ได้ โอ้ย เฮ็ดเองน้ำลายแตกเอง ปล่อยให้มันเดือดไปดอกแดกดอกแดกของมันไปเรื่อยๆ อ่อนไฟไว้จักหน่อยเด้อ ไฟมันแฮงเกินไป คั่วไปเรื่อยๆ ให้กะทิมันแห้งจักหน่อย จั่งค่อยเอาขึ้น ให้มันเข้มข้น ป้าวันไปหาช้อนก่อนเนาะ หาช้อนมาซิมเบิ่งก่อน หาช้อนซิมเบิ่ง แซ่บคักแซ่บแน่ อีพ่ออีแม่เอ้ย แกงคั่วหอยเชอรี่ ให้มันออกเข้มข้นจั่งซี้ล่ะ ต้องให้มันเป็นน้ำเป้งเล้งอะ เป็นน้ำเป้งเล้งแล้วมันบ่เป็นตาแซ่บ ให้มันเข้มข้นแบบนี้ล่ะ เฮากินเองเฮา คันเฮาเฮ็ดขายเฮาจั่งค่อยว่าเป้งเล้งไป เฮ็ดขายก็เฮ็ดให้มันน่ากินนั่นละ เฮ็ดเป้งเล้งก็บ่เป็นตากินดอก ตักข้าว ตักราดข้าวราดหยังมันก็สิดูดีนะ ชิมอีกจักรอบก่อนนะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ เดี๋ยวเฮาสิไปเทก่อนเนาะ เอาไปตั้งกล้องไว้ทางพี้ก่อน ค่ะ น่ากินบ่ เห็นบ่ อายฮวนๆ เลย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ รูปหล่อสุดสวยทั่วโลก บ๊ายบาย ลูกชายหล่าเอ้ย มื้อนี้มากินแกงคั่วหอยคนไทยเด้อ บ่แม่นอีสานใด ลูกชายหล่ารูปหล่อ มา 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 มา